สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส ใหม่ Delight Yogurt อร่อยเต็มที่มีประโยชน์ทุกวัน ไทยประกันชีวิต
ภาคที่สองเนี่ยกลับมาแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าการรักษาเนี่ยมันต้องเข้มข้นกว่าเดิมคิด
ก็จะมีสูตร สูตรสำหรับคนที่เป็นรอบสองก็จะเป็นสูตรใหม่แรงขึ้น
ฮะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการจัดหนัก เข้าห้องปลอดเชื้อปลูกถ่ายไขกระดูก
สิ่งที่คุณหมอจะทำคือ
คีโมอีก
ฉีดยาพิษเข้าไปฆ่าไอ้พวกโรงงานที่ผลิตมะเร็งออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
จนหมดเลย
เออ ให้ราบคาบ
เอาให้ราบคาบเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาสเต็มเซลล์ของเราเองของคุณเองกลับเข้าไปสร้างโรงงานใหม่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ฮะใช่
ต่อไปเขาจะผลิตน้ำเหลืองที่ไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่
ครับ
ค่ะ
มันจะมันจะหนักตรงฆ่าให้ราบคาบนี่ใช่ไหม
ตอนนั้นจะเป็นอะไรที่ห่นักมากหนักจนกระทั่งมันไม่เหลือ
ใช
น้ำเหลืองเลยใช่ไหมฮะเม็ดเลือดขาวเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
อืม
เพราะว่าร่างกายมันจะทนรับเชื้อโรคข้างนอกไม่ได้ละ
อืม
ต้องอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยเดือนหนึ่งอากาศก็ต้องเป็นเขาเรียก positive pressure คือ
เหมือนอยู่ในยานอวกาศอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
แรงดัน ใช่ฮะใช่
คือห้องที่แอร์อยู่เนี่ยมันจะเป็นห้องห้องกระจกสี่เหลี่ยมซึ่งอยู่คนเดียวแล้วก็เวลาพยา
สมมตินัดไปเยี่ยมอย่างเงี้ยเข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้แต่ต้องใส่หน้ากากพอคุณหมอบอกแผนการรักษามาอย่างนี้ปุ๊บแอร์ก็เลยคิดไว้เลยว่าแอร์ต้องมีความสุขทุกวัน
โอเคเราจะทำอะไรให้เราเป็นความสุขได้บ้างครับ
ก็คืออันแรกเลยคือแบบตอนนั้นเนี่ยคือกำลังชอบปั่นจักรยาน
ในห้องนะฮะเพราะเราปลอดเชื้อไงฮะ
เอาจักรยานแบบจักรยานออกกำลังกายนะไม่ใช่ขี่ไปที่ต่างๆ
จักรยานออกกำลังใส่เทรนเนอร์
ใช
ขี่อยู่กับ่ที่
ฮะ ขี่อยู่กับที่
เอาแบบนั้น
อ่าอันนั้นเราก็เตรียมไปแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวนี้อยู่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกแบบวันๆนึงก็โอเคก็มาปั่นบ้างขี่จักรยานอ่ะแล้วก็หนังสือธรรมะที่เราชอบเราก็เอาเข้าไปเป็นตั้งเลย
มีขี่จักรยานมีอ่านหนังสือมีอะไรก็ว่าไป โอเคหนังสือ อ๋อจักรยานอะไรได้อีก
แล้วก็ซีรีส์ซีรีส์เนี่ยก็จะแบบ
อ๋อซีรีส์ต่างๆที่ชอบ
จัดมาเลยทุกชาติเลย
จัดมา
YouTube
พอเอ่อได้ยาคีโมเข้าไปแค่สองวันเท่านั้นเอง ก็คือโงหัวไม่ขึ้นเลย เหมือนมันปวดหัวมากเหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะ
แต่ไปมาจักรยานแอ้บอกนะว่ากลายเป็นเหมือนความหวังคือได้เห็นจักรยานไง
อ๋อมันเป็น symbolic วันวางไว้ตรงนั้นอ่า
มันเป็นมัน วันหนึ่งเดี๋ยวจะไปขี่เนี่ย
อ่า
ฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราทำที่แบบเหมือนกับคือเราอะต้องนอนอยู่นิ่งๆอย่างนั้นน่ะ แล้วเราไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่ใจเราอะมันยังสามารถที่จะไปไหนไหนได้
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่แอ้ทำก็คือแอ้ใช้จินตนาการ
ม
ตัวอย่างหนึ่งก็คือมองจักรยานที่ตั้งอยู่ข้างๆเตียงเนี่ยแล้วก็จินตนาการว่า
ขี่ไปไหนมาไหนเนี่ย
เราเนี่ย จะหาย
อ๋อแล้วไปขี่
แล้วไปขี่แล้วก็คิดเป็นภาพเลยว่าเอ้ยไปขี่ที่แบบคิดเลยอยากไปไหนบ้างไปอยากไปเขาใหญ่อยากไปขี่จักรยานที่เขาใหญ่อยากไปขี่จักรยานริมทะเล
ครับ
ก็จะคือคิดภาพพวกนั้นขึ้นมาให้มันชัด ชัดที่สุดเลยเหมือนกับเราได้ขี่จริงๆ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมนึกออกแล้วเป็นกิจกรรมที่คุณคุณนัทกับคุณช่วยกันทำก็คือ การเอาเวลาไปนึกถึงเรื่องของผู้อื่นแล้วก็ทำให้ผู้อื่น ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ คุณนัทเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโครงการ Read for the Blind ที่ทำเป็นแอปพลิเคชันที่ท่านผู้ชมสามารถช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาอ่านหนังสือให้เขาได้
ครับ
เคยมาเล่าให้ฟังแล้วเรื่องโครงการนี้
ครับ
แต่ไม่ได้เล่าว่าโครงการนี้เกี่ยวข้องกับการป่วยของภรรยา
ใช่จริงๆเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการป่วยของแอร์โดยตรงเลย จริงๆตั้งแต่ตอนตัดม้ามก่อนที่จะพบว่ามะเร็งมันลามอะฮะตั้งแต่รอบแรกอะพอตัดม้ามแล้วเราคุยกันว่าเฮ้ยเราน่าจะไปทำอะไรดีๆบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คุยกันมานานว่าจะไปอ่านหนังสือให้คนตาบอด
อืม
ก็ไปที่ห้องสมุดคนตาบอด แล้วก็พบว่ามันไปยากแล้วก็ต้อง train เยอะต้องฝึกนานเพราะคอมพิวเตอร์มันเป็นแบบ พีซี
มา
อ่ะ
อ่านึกออก
ฮะแต่เราผมทำมือถืออยู่แล้วไงฮะ
เราจะหยุดตรงไหนเราจะวักยังไงเราควรจะอ่านยังไงแล้ว
อืม
ใช่
เครื่องมันจะกดยังไงอะไรยังไงอีกอ่ะ
ฮะผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันไม่อัดในแอปเลยอ่ะ
ง่ายกว่า
ไม่ต้องมาเลยอัดกับอยู่บ้านเนี่ยแหละดาวน์โหลด
เออแค่ขอที่เงียบๆที่ไหนก็ได้
ใช่ฮะดาวน์โหลดแอปมาอันนึงอัดแล้วก็ส่งไปตรงกลางจัดสารบัญให้เรียบร้อยแล้วก็ให้คนตาบอดฟัง
อืม
ก็เลยไปไปบอกที่ห้องสมุดเนี่ยบอกผมคิดว่าจะทำอันเนี้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นเราก็ไปคุยกับซัมซุงแล้วก็เขาก็สปอนเซอร์สนับสนุนตรงนี้ก็เกิดเป็น Read for the Blind จนรอบสองมาเป็นเนี่ยได้ใช้ Read for the Blind เลยฮะ
รอบสองนี้คุณได้อ่านในโรงพยาบาลแล้ว
ได้อ่านในโรงพยาบาลใช่
ใช่ก็คือตอนช่วงที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อเนี่ยเราก็จะแบบนอนอยู่กับเตียงได้อย่างเดียว
ครับ
หรือไม่ก็ลุกมานั่งได้นิด ๆ หน่อย ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เราจะทำอะไรดีที่แบบมันทำให้เราไม่ต้องไปคิดเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
เรื่องร่างกายอะค่ะ
อืม
ผมก็ไปซื้อหนังสือธรรมะมาเอามาให้แอร์ในห้องปลอดเชื้อแอร์ก็นั่งอ่านแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวฮะพอเราอ่านเนี่ยเราได้กับตัวเอง
ครับ อ่า ครับ
ที่ได้ตรงๆเลยก็คือว่าเราทำให้คนอื่นใช่ไหมฮะ
อืม
ใจเรามันห่วงคนอื่นละ
อืม
มันไม่ได้ห่วงตัวเองละ
ก็จะไม่เป็นมาทุกข์เรื่องร่างกายตัวเอง
มันไม่หมุนวนอยู่กับตัวเองความทุกข์ของตัวเองที่ช่วยได้เยอะมาก
อ่า ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้โหลดนะครับชื่อแอปคือ
Read for the Blind ฮะมีทั้งสองระบบ
ไปไปไปโหลดไว้ซะทั้งสองสองฝั่ง
Android Apple แล้วก็ Android ครับ
Android มีทั้งหมดท่านท่านก็จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยคนได้
แต่มี เป็นส่วนหนึ่งได้ มีอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ป่วยรอบสองคราวนี้คือ
ครับ
Facebook ชื่อช่วยอ่านหน่อยนะ
อืม
นะครับผมก็รู้จักคนตาบอด
ครับ
ท่านหนึ่งคือตอนตีสองเช้าขึ้นเขาต้องไปสมัครเรียนให้ลูกแล้วแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยส่งตารางสอนมาเป็นรูปถ้าเกิดว่าส่ง
ครับ ถ้ามันขึ้นมาเป็นรูปคนคนตาบอดไม่มีทางทำอะไรเลยจบเลยเครื่องอ่านเป็นเสียงก็ไม่ได้
ไม่มีทางทำอะไรเลยฮะ ใช่ฮะเพราะว่าถ้ามาเป็นตัวอักษรเนี่ยเครื่องมันจะออกเสียงให้ฟังได้
อ่า ครับ
เขาก็เลยเขียนบอกเนี่ยคุณนัทมีขอเรื่องรบกวนด่วนนิดนึงมีตารางสอนเนี่ยช่วยอ่านให้ฟังเขาส่งมาทาง WhatsApp ก็เลยอ่านให้เขาฟังมานั่งคิดบอกเอ๊ะถ้าเราไม่ว่างล่ะ
เออว่ะแล้วใครจะช่วยเขาอ่ะ
ใครจะช่วยเขาวะ ใช่ Facebook เนี่ยแหละคนไทย <laughs> เกือบทั้งประเทศแล้วมั้ง
ใช้เยอะอ่าโอเค
ใช้แล้วก็เลยตั้งกลุ่มชื่อช่วยอ่านหน่อยนะขึ้นมาฮะคนตาบอดใช้ Facebook เก่งมากนะครับเขาก็จะโพสต์รูปอะไรขึ้นมารูปหนึ่งโพสต์ปุ๊บเราในฐานะที่อยู่ในกลุ่มเราก็จะเห็นมันมันเตือนใช่ไหมฮะว่ามีคนโพสต์ของใหม่เข้ามา
อ่า ครับ
ก็ให้แค่ให้เราเข้าไปเขียนบรรยายรูปแค่นั้นพอ ฝั่งคนตาบอดเขาก็จะได้รับรู้ว่ามีคนมาคอมเมนต์ แล้วเขาก็จะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปอ่าน คำบรรยายรูปนั้น
มนุษย์เราว่างไม่เท่ากันเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณบางคนอาจจะว่าง แปดโมงถึงเก้าโมง ซึ่งบางคนขับรถอยู่
ใช่
เที่ยงบางคนไม่ว่าง
อืม
เที่ยงคืนบางคนว่างอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าทุกคน
Facebook
มารวมกัน
อยู่ในมือคุณอยู่แล้ว
จะมีอาสาสมัคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเหลือคนตาบอด
ครับตอนนี้มีอาสาสมัครยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วถามปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ตอบปั๊บหมดเลย
อ่าดีดี
แล้วก็รูปแรกของกลุ่มเนี้ยครับก็คือรูปประตูห้องปลอดเชื้อ <laughs> เพราะผมลองกับแอร์บอกเฮ้ยแอร์มาลองดูว่าเป็นคน
ที่ลงไปก่อนอ่า จะมีคนช่วยตอบไหม
ผมจะลองเป็นคนตาบอดแอร์ลองโพสต์ดู พอโพสต์ปุ๊บผมลองพิมพ์เข้าไปเปิดเออเปิดฟังได้โอเคฮะ
อืม ว่ามันเข้าไหม อ๋อ
อืม
เขาเป็นคนป่วยแบบเข้มแข็งหรือเป็นคนป่วยแบบ
ฮะ เป็นคนป่วยที่เข้มแข็งหนู
อ่อนแอแบบไหน
เป็นคนป่วยที่เข้มแข็ง
เห็นบอกมีกรณีหนึ่งที่คุณโอเคเขาแข็งแรงเขาช่วยใจตัวเองไว้เยอะแต่คุณก็ได้
อืม อืม
ได้แบบคลิกอะไรบางอย่างเช่นกรณีวิกผม อันนี้อยากฟังรายละเอียดเรื่องมันเป็นยังไงฮะ
คือรอบแรกเนี่ยแอร์เขาอย่างที่บอกเขาเขาเคร่งมาก
อืม
เขาก็จะทุกข์อยู่กับมันอ่ะผมร่วงเนี่ย เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าน่าเกลียดเลยนะ
อะไรเงี้ย
ไม่เราเราบอกเขาเลยว่าสวย
เออ
เราบอกเขาเลยคือผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ยังติดอยู่กับมัน
อืม
จนก่อนที่จะเป็นรอบสองเนี่ย ผมกล่อมเขาจนสามารถจะไปร้านวิกได้
เออคุณจะทำไงคุณผ่านตรงนี้ยังไงวะเออเก่งนะ
ผมพาให้ไปร้านวิกได้ไงนะ
คือตอนนั้นน่ะจริง ๆ แล้วมีคนแนะนำว่าทำไมคุณแอ้ไม่ใส่วิกเออ
อ่าแต่แอร์ก็ไม่ยอมไป
แต่พอมา พอมาช่วงหลัง ๆ พอรู้ว่าเป็นมะเร็งรอบ สอง เนี่ย ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคหนึ่งคุณไม่ใส่วิก
ไม่ใส่เลยค่ะ
ไม่
แล้วก็ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนเลย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอ่
ใช รอบ สอง เนี่ยเราต้องออกไปข้างนอก เราต้องใช้ชีวิตให้เหมือนปกติให้มากที่สุด และเราต้องสวย
ความรู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกทัศนะของคุณต่อวิกคืออะไรที่ไม่
คือตอนแรกเนี่ยกลัวว่าอันที่ หนึ่ง ไปลองวิกที่ร้านเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อโรค เพราะว่ามีคนมาลองเยอะแยะ
อ๋อคนนู้นลองคนนี้ลองอ่าหนึ่งมันไม่สะอาด
เอ อ แล้วอันที่ สอง เราเอามาใส่แล้ว แล้วเราจะแบบรักษาความสะอาดมันพอไหม เอ่อ เดี๋ยวเราไม่ได้ซักมัน เราไปแบบเก็บมันไว้ไม่ดี เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา แล้วเราจะติดเชื้อราไหม พอเรามาพูดกับตัวเองว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ฉันต้องมีความสุข เพราะฉะนั้นความสวยจะทำให้ฉันมีความสุข ไม่เป็นไร อะ วิกลองเลย
แล้วพอลองแล้วผมผมมีมีความรู้สึกหนึ่งอะว่าแบบเฮ้ย นี่มันเหมือนแบบจุดเปลี่ยนเลยอะคือเป็นครั้งแรกที่แอร์ยอมรับ ว่าว่าเนี่ย
ว่าฉันฉันเป็นอย่างเงี้ย
ถึงเราผมหัวล้านเนี่ย
เออ
เราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรกับมันได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเราต้องทุกข์อยู่กับมันต้อง ต้อง ต้องเป็นคนป่วยอะเราป่วยทางกายแต่ว่าใจเราไม่จำเป็นต้องป่วยซ้ำ
อืม
ใส่วิกไปเที่ยว
ก็เดินไปไหนมาไหน
เย็นนั้นก็ไปกินข้าวข้างนอกต่อเลยคือวิกมันก็มีข้อดีของมันเนี่ยฮะก็เลยเหมือนกลายเป็นเรื่องสนุกอะ
อ่าอ่า คืออยากได้ทรงอะไรมันได้เลยไงไม่ต้องไป่เลี้ยงผมรออีกแปดปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
ใช่เราทำให้มันเป็นเรื่องสนุกเหมือนมีอะไรเล่นอยู่ตลอด
อืม
นอกจากใส่วิกแล้วก็ยังแต่งหน้าด้วยนะคะ
ป่วย
อ่า
คือรอบแรกเนี่ยจะไม่ยอมแต่งหน้าเลย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะแบบติดเชื้อโรคจากพวกแปรงแต่งหน้า แต่รอบสองเนี่ยคือแบบแต่งหน้าแล้วก็พยายามแบบ
มีชีวิตชีวาได้
ใช่ พยายามแต่งตัวให้เข้ากับ เออ วันนี้วิกผมยาว เพราะฉะนั้นก็จะแบบเป็นสาวเซ็กซี่นิดนึง ก็อาจจะแต่งตัวแบบ <laughs> อ่า อะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง
คือมันไม่จำเป็นต้องหดหู่เมื่อไปโรง
คือไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็น
พยาบาล
โอ้โหแล้วแล้วปรากฏว่ารอบสองเนี่ยฮะยาหนักขึ้นแต่จริงๆแล้วสบายตัวขึ้นเยอะมาก
ไม่จำเป็น
ต่อให้หนัก
เราจริงว่ามีผลเลยเหรอ
มีผลมาก
ไอไอความหนักหน่วงของการทรมานกายที่เราเจอกับยาที่แรง ที่สุด
ค่ะ ก็คือ พอเราให้ได้รับยาคีโมไปมากๆเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะตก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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เหลือศูนย์ในที่สุดลิ้นแอร์เนี่ยไม่รับรสอะไรแล้ว
ผมว่าการจะดูแลให้ได้ดีต้องไม่ทิ้งให้ความสุขกับเขาในขณะที่กายเขาทุกข์ใจเขาต้องไม่ทุกข์ใช่ไหมฮะแต่เราจะให้ความสุขกับใจเขาได้เนี่ยเราก็ต้องไม่ทุกข์ก่อน
อืม
เราเข้าไปวันที่ สามสิบเอ็ด เมษาเพราะฉะนั้น สามสิบเอ็ด พฤษภาฉันจะต้องเดินออกไปจากโรงพยาบาลนี้ด้วยร่างกายที่แบบเดินได้เองคือตั้งแต่เด็กจนโตแอทำบุญน้อยทำความดีให้คนอื่นน้อยตรงนี้ค่ะมันคือนาทีทองที่เราทำอะไรดีได้รีบทำเลยค่ะ